ชื่อศิวตาสิงห์ทองนะคะ อายุ สี่สิบห้า ปี ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ เดิมคือเป็นนักข่าวสำนักพิมพ์ฉบับหนึ่ง แต่ด้วยปัจจุบันโลกดิจิตอลกำลังมาแรงอะค่ะ ก็อย่างที่ทราบๆกันว่าสื่อสิ่งพิมพ์ทั้งหลายก็ต้องปิดตัวแล้วก็ยุบไป ก็ทำให้พูดได้ว่าตกงาน จนตัวเองมาป่วย พอป่วยก็ทำงานไม่ได้ เพราะว่า ด้วยการรักษาก็คือไม่อำนวย ด้วยตัวเองไม่มีไม่มีแรงไม่มีศักยภาพที่จะทำงานได้ในช่วงที่รักษาตัว เจอวิกฤตโควิด งานก็ไม่มีอีกเหมือนเดิม แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ได้ คือแทบจะไม่มีรายได้อะไรเลย โชคดีที่ตอนที่เราป่วยเนี่ย เรามีโอกาสได้รู้จักกับอาหารเสริม BLS สามหกห้า ที่มีเพื่อนแนะนำให้ พอทานแล้วคือมันทำให้เราฟื้นตัวเร็ว ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงขึ้น แต่ถามว่าด้วยกำลังซื้อของเราในตอนนี้เราสามารถซื้อได้ไหม มันก็ค่อนข้างลำบาก ถือว่าลำบากเลยค่ะ ก็โชคดีที่อาจารย์นิติกิจเนี่ยเขามีโครงการ ถ้ามีผู้สนับสนุนช่วยซื้อพลูคาว BLS สามหกห้า เนี่ย สิบ คน อาจารย์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นหนึ่งกล่องเพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ป่วยที่ยากไร้หรือว่ามีกำลังทรัพย์น้อย ให้ได้ซื้อรับประทานในราคากล่องละ เก้า บาท ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนป่วยที่ อาจจะตกงานในช่วงโควิด หรือว่าทำงานไม่ได้ในช่วงที่ป่วยแล้วรักษาตัว ก็คือได้มีโอกาสได้ได้ทานของดีๆ ได้ทานอาหารเสริมที่มาช่วยฟื้นฟูกำลังของคนที่ป่วยจริงๆค่ะ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณอาจารย์นิติกิจด้วยค่ะ ที่เปิดโอกาสให้คนที่มีรายได้น้อย หรือว่าไม่มีกำลังซื้อเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึง ได้มีโอกาสได้ทานของที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายจริงๆ
นี่ก็คือหนึ่งคนนะครับ ซึ่ง ผ่านจุดที่มันเครียดมันเศร้าแล้ว ตอนนี้จะมีแต่รอยยิ้ม การที่จะมีสิ่งนี้ดูแลแค่ร่างกายไม่พอ ผมเลยตอนนี้สโลแกนคิดได้จากการที่ปฏิบัติงานมาระยะหนึ่งนะ ว่า BLS สามหกห้า เนี่ยก็คือ อาหารเสริมนะครับ ดูแลกายบทสวดมนต์เนี่ยดูแลใจ ดูแลถึงขั้นจิตวิญญาณจัดการเวรกรรมให้ท่านด้วย แต่คนที่ได้ไปทานสิ่งนี้แล้วสวดมนต์ด้วยนะ เรียกว่าอาหารเสริมสวดมนต์อย่างแท้จริงนะครับ ยินดีครับ อันนี้มอบให้